อืม ว้าว ว้าวว้าวว้าวพี่น้องจ้า อืม เอาบอก เก็บเอาลูกดึงเอา เออโอ้ย คักเด้คักเด้ อืม อืม ดึงมัน อืม อืม คักแล้ว มาข้างนี้ลูก สองดอกนี้ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อือหือ เห็นไหมนั่นนั่น เอาตัวใดก่อน เอาตัวนี้ละมา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อนลูกเปิดก่อนเปิดก่อนเออ อืม ว้าวเธอ เอาลูกอ่ะ อือหือ อืม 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 คือกันหน่อยมัน เอา บ่แม่นสามหักค่ะ พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะโอ้โห คักกะคักแท้ๆพี่น้อง เอานี้ตัวนี้ก่อนแล้วค่อยหา อือฮึ เปิดกันลูก เปิดออกก่อนสิซับอันหน่อยอีกเด้ อืม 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 อืมดึงบัดนี้ ดึง อืม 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 เอาใส่ลงไป นะพี่น้องใส่หลายดอกที่แม่เห็นนะโอนๆนะ
โอ้เห็นเนี่ยหัน
มามาเบิ่งดู มองได้ลูกมองได้ ดอกอ้วนๆนะตรงไหนนะ
เห็นดอกหมู
นั่นแหละอยู่มองใดละบาดนี่ เดี๋ยวเขามานะดอกมองไงนะ เนาะ เดี๋ยวหาก่อนพี่น้อง บ่แม่นดอกนี่ เพราะว่ามันเป็นอ้วนๆดอกนั้นนะ อึดอึดอึดไปนะ
อีกข้าวปูตรงนี้
อ่ะใส่ลูก แม่นบ่ไปไปเบิ่ง
อืม
เหยียบคอมันได้เบิ่งคักๆได้จุ่ม ยังยังยัง ยันเหยียบเด้ เด้ดอกนั่นเอาเอา หรือแม่ต้องออกไปส่องบ่
อืม
คือ อยู่ทางไหนวะ
ดูม่อนบ่
หึ
ม่อนบ่
บ่แม่นอันนั้นต่างหาก อืม เดี๋ยวสิออกไปส่องอ่ะเอาซะก่อน อืม หันดีดอกนั่น
เยอะ
พริกบ่แม่นดอกนั่นดอกเนาะ แม่นอยู่บ่
เราส่องมาเราเห็นดอกนี้
ดอกนี่บ่
เออ
มาซะนะ อ้วนๆเลย นี่มาเอา อืมทรมานมากด้วยการเอาเห็ดเป็นไข่ก็มีพี่น้องนะเห็ดไข่ เห็ดไข่นั่นน่ะ บอกนั่นน่ะในกล่องใหม่ เอาเอาเห็ดอันนั้นก่อนนั่นแหละนะ
อ๋อ
สองหรือเปล่านะข้างล่างก็เหมือนจะมี สองหรือเปล่า
ใช่
นี่ข้างลุมมันลงมาน่ะ ผมเห็น
เดี๋ยวข้างบางไว้กัน
บ่แมนบ่อันนี้บ่แมน อ่ะเอาเลย จิ้ม อือหือ โธ่คุณธิดาเฮ็ดแล้ว อือหือ นี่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 เหลืออีกอยู่ โอ้ยสินกับเฮียเพราะสินบัดนี้อ่ะ อ่ะ เอาดอกนี้ก่อน
อืมเดี๋ยวไม่เกิด
สินเฮีย สินเฮียพี่น้อง เอาเร็วๆสินเฮีย หาเบิ่งอีกดู อ๋อ บางคนบ่ได้ว่าตั้งใจอันนั้นเลย นี่ อ้าพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งอีกก่อนเด้อจ้า เลาะเบิ่งอีกก่อนเด้อจ้า